ร้องให้ฟังอีกรอบเลย
ขนาดท่านดื่มแค่นั้น
ให้ตายเลย
แต่จริงท่านก็ตามมาน่ะ
โอ้ย
โอ้
เอ้
ย
ตัน
โอ้ย
เจ้า
ลูเซีย
อ่องงั้น
กินด้วยกันไหม
ขวดที่สองจงตามมาเออ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังบาดเจ็บเหยียบเท้ากันนะ
จอนขวดที่สองต้องมาแล้ว
ต้องไปไหนนะ
โอ้ยให้ตาย
อ้วกได้ทุกที่แม้แต่
ท่านขวดที่สองกันแล้วหรือ
ร้อน
ใช่ขวดที่สอง
เจ้ายกได้แล้ว
ร้อนร้อนร้อน
ช้าเออ
ร้อนร้อนร้อน
ถ้างั้นก็ไม่เกรงใจแล้วต้องตามไปแล้วล่ะเออให้ตายเลย
ช้า
ไม่ชอบ
โอ้
ถ้าช้าแบบนี้ต้องเพิ่มอีกขวดหรือเปล่าเนี่ย
เออให้ตาย
ดื่มช้าแบบนี้ต้องเพิ่มอีกขวดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
จะได้ตามให้ทันน่ะ
เกล่าเจ้าเกล่าเจ้าทำอะไรอยู่ตรงนี้
มัน
เออทุกคนกำลังเมา
ค่ะ
มันเออ
เจ้าเปลี่ยนไปหรือเปล่าเออ
มันโอ้โห
อเล็ก
เกล่าเจ้าทำหน้านิ่งแต่ข้า
ใครจะเอาเหล้า